สุ่มกินของสีเขียวตามราคาที่ได้ ในวงล้อนี้มีตั้งแต่0 บาทไปถึง 50ดวงของเราวันนี้จะไปหยุดอยู่ตรงที่โอ้ยตามหาแค่สีก็ยากแล้วต้องตามหาราคาตามนี้อีก แต่ challenge วันนี้สนุกมากเพราะทุกอย่างกลายเป็นสีเขียวหมดเลย วันนี้เราจะได้กินของอะไรสีเขียวบ้างไปดูกันเลย อร่อยมาก สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มกินอาหารสีเขียวกันค่ะ ทุกคนดูออกหรือเปล่าว่าวันนี้เราจะกินสีอะไร
ไม่ออก
ไม่ออกเลยใช่ไหม
ไม่ออก
มองไกลๆก็ไม่รู้ว่าจะกินสีอะไรเนี่ย
ไม่
ไม่ได้ตั้งใจเลย
ไม่ ไม่หยุดสักทีเนี่ย
สุ่มกินของเราวันนี้นะคะ ก็คือจะกินสีเขียวหมดเลยค่ะ แต่เราจะมาลุ้นว่าเราจะได้กินราคาเท่าไหร่ เพราะอาหารสีเขียวบนโลกนี้มันเยอะมากเลยนะ
ถูกต้อง
ถ้าให้เราเลือกเองเราจะไม่เลือกกินผักแน่นอน และนี่คือวงล้อสุ่มสีเขียวค่ะ ทุกคนมีตั้งแต่0 บาทไปถึง 50 เลยนะคะ0 บาทก็มีสีเขียวแรกเราจะได้กินราคาที่เท่าไหร่
เท่าไหร่
10 บาทแป๊บนึงนะคะ ใครทำวงล้อสุ่มพี่ฟุกใช่ไหม
ใช่
ทำไมมีแต่ราคาต่ำๆทั้งนั้นเลย
ก็มันกินของถูกมันก็ต้องถูก คือฉันเป็นคนทำใช่ไหม
ค่ะ
เวรกรรมฉันก็ต้องพาช่วยเธอเดินหาด้วยเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
อยากค่ะวันนี้นะคะ เรามาสีเขียวด้วยกันค่ะหมวกเขียวเคโลโล
A few minutes later.
ได้แล้วค่ะ สีเขียว เท้าเขียว ทุกคนเขามีผงด้วยค่ะ ทุกคนมันเป็นเท้ารสแอปเปิลแล้วก็มีแบบเนี่ย มีเกล็ดเกล็ดด้วยนะคะ แตกในปากดัง เรามาสุ่มสีเขียวราคาต่อไปดีกว่าค่ะว่าเราจะได้กินกี่บาท กี่บาท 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 กี่บาทโห20เพิ่มมากว่าเดิมตั้ง10 บาทนะทุกคนไปหาสีเขียว 20 บาทกินกัน เจอแล้วค่ะทุกคน 20 บาท นี่ค่ะเมี่ยงคำมาละ20 บาทเว้ยสีเขียวเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
อ๋อนี่เมี่ยงคำเหรอ
มีครับ
ขอบคุณค่ะ คือชอบกินเมี่ยงคำแบบนี้เพราะว่าเราไม่ต้องไปห่อเองเลยค่ะเขาทำมาให้แบบพอดีเลย 20 บาท และสีเขียวราคาต่อไปเราจะได้กินกี่บาท 40 บาททุกคน ไปตามหาสีเขียว 40 บาทกันเลย เจอแล้วทุกคน 40 บาทที่เป็นสีเขียว นี่ถังหูลู40 บาท อุ้ย ถังหูลูเป็นองุ่นชายมัสแคทค่ะทุกคน 40 บาทอันนี้คือว้าวมากเลยอ่ะองุ่นลูกเบอร์เริ่มเลยทุกคนค่ะ
ใช่สิก็ชอบกินดิ
แล้วองุ่นเขายังไม่หวานขนาดนั้นอ่ะสดชื่นมาก ราคาต่อไปเราจะไม่กดเองค่ะทุกคน พี่ขากดให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ พี่กดให้ต่อไปเราจะได้กิน40 บาทเหมือนเดิมไปหา40 บาทสีเขียวต่อค่ะเจอแล้วค่ะทุกคน40
แหม
บาทอยากกินโจ๊กอ่ะ
เธอ เขาไม่มีโจ๊กสีเขียว
มี
ดี
จริงๆไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมร้านนี้คือเราเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยทุกคนเขามีโจ๊กสีเขียวขายอ่ะ
ๆรอฉันรอดูนะ
เป็นร้านเดียวในโลกเลยมั้งเนี่ย
A few minutes later.
ได้แล้วค่ะทุกคนโจ๊กหมูล้วนนะคะ40 บาท
สีขาวค่ะแล้วก็มีโรยผักสีเขียวไม่นับ
เรามีผงวิเศษที่จะทำให้โจ๊กเปลี่ยนสีได้ค่ะทุกคน ทาดา
จะไปเอามาจากไหนจ๊ะ
1 2 3โจ๊กจงเป็นสีเขียว นี่หูยโจ๊กเขียวทุกคน
เออมันน่ากินยังไงวะ
นี่ทุกคนเลือกมนุษย์ต่างดาวโอ้โห นี่
หมูเสียแล้ว
สงสัยเราจะใส่ผงเยอะไปไหม
ลองยิ้มสิคะ เขียวเบสเริ่มเขียวแล้วตอนนี้
เฮ้ยมันเขียว ทำไงอะ
ไปเฟซสมัยกันครับ
ทุกคนมันไม่ได้เขียวแค่ฟัน เก้าอี้ก็เขียว โจ๊กเขียวของเรานะคะอร่อยนะรสชาติไม่เปลี่ยนเลยเพราะว่าเขาเป็นผงวิเศษเปลี่ยนสีได้ในพริบตาเปลี่ยนไวไหม
ไวมาก
สุ่มดีกว่าราคาต่อไปสีเขียวเราจะได้กินอะไร อาหารสีเขียวต่อไปเราจะได้กินกี่บา
0 บาท
ท30 บาทอุ้ย30 บาทโอเคมากเลยนะไปกินน้องเขียวกินเลือดมนุษย์ต่างดาวเสร็จแล้วก็ไปหาเขียว30 บาทกันต่อค่ะ
ฉันไม่ให้เธอใช้ผงเขียวแล้วนะ
ผงวิเศษไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้แล้วไม่ให้ใช้ผงเขียวแล้ว
ไม่เป็นไรไม่กลัวอยู่แล้ว ได้แล้วค่ะทุกคน30 บาทสีเขียว แป้งเครปแบบว่าแป้งเปล่าอะ งบเรามีแค่นี้ค่ะทุกคนแป้งเปล่าสีเขียวนะเนี่ยเป็นแป้งเครปชาเขียวค่ะทุกคน หอม30 บาท นี่ข้างในเขียวไหมคะ
เขียว
อร่อยอ่ะเครปแป้งชาเขียว เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อดีกว่าค่ะว่าสีเขียวต่อไปเราจะได้กินกี่บาท สีเขียว5 บาทหนูจะไปหาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ของกินสีเขียว5 บาทจะมีในห้างไหมอะทุกคน
นั่นสิ
ไปดูกันค่ะว่าเราจะตามหาได้หรือเปล่า5 บาท ทุกคนเราเจอแล้วล่ะ5 บาทในห้างด้วยนะเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในบิ๊กซีทุกคนนมดัชมิลคิดนะคะ4 กล่องอะ19 บาทก็เท่ากับว่ากล่องเราไม่ถึง5 บาทด้วยซ้ำ
ใช่
โอเคไปจ่ายตังค์แล้วก็กิน1 กล่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขียว คนไหนพนักงานคะ เขียวหมดทุกอย่างทุกสิ่งเมื่อกี้
เขียวหมดเลยปะ นี่น้องจิ๋วอ่ะน่ารักนับซิว่ากี่วิหมด1 2 3
6 วิ
เฮ้ยแต่มันก็กินง่ายนะเห็นปะทุกคนไปสุ่มต่อค่ะว่าเราจะได้กินสีเขียวต่อไปอะไรดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เฮ้ยเจอน้องๆ FC ด้วยค่ะ น้องจำเราได้เขินอากินนมกล่องให้น้องดู <laughs> เรามาสุ่มค่ะว่าสีเขียวต่อไปเราจะได้กินกี่บาทเอาแพงๆที่สุดเลยได้ไหมอ่ะ20แต่อยากได้แพงๆอ่ะทุกคนเราจะหนีไม่พ้นเลยเหรอ5 บาท10 บาท20 บาท
ไม่พ้น
คือเมื่อไหร่จะไปแบบฟรีคะหรือว่าแบบ50 บาทอะไรอย่างเงี้ย ไปหา20 บาทกันค่ะวันเนี้ย เจอแล้วค่ะทุกคน20 บาทตอนนี้เราอยู่ในดองกี้นะคะนี่ไอติมเขียว25 บาท25 บาทค่ะทุกคนนี่
แต่ว่าเรามีงบ20
20 ไปถึง29เรียกว่า20ได้
คืออยากกินพูดมันก็พูดมาตรงๆไม่ได้
ขอเพิ่มอีก 5 บาทได้ไหมล่ะ
มีใครว่าอะไร
มันยังไม่ถึงเลขแบบ31อย่างเงี้ยไม่ได้เราพยายามหาทั้งดองกี้แล้วค่ะทุกคนไม่มีแต่ว่า
แล้วแต่ ไม่ใช่แค่ทางดองกี้ค่ะ ทางห้าง
ทางห้างค่ะมันไม่มีค่ะ20 บาทที่แบบน่าสนใจอันนี้คือไอติมองุ่นชัยมัสแคท25 บาทเองอันนี้เดี๋ยวลองให้ดูว่ามันเขียวแล้วมันอร่อยจริงเปล่าเดี๋ยวลองให้ ตาดา เป็นสีเขียวมิ้นท์ โอ้ หอมมาก อร่อยมาก เขียวน้ำแข็งมันกรอบเลยอ่ะ
ใช่ มันเป็นเหมือนน้ำแข็งปั่นอะข้างในอะ
เฮ้ย แต่เหมือนน้ำแข็งใสอะที่มันเกล็ดน้ำแข็งใสปั่นข้างในอะ
ใช่
แล้วข้างนอกเป็นไอติมนุ่มๆอุ้ยอยากให้ทุกคนลองอันเนี้ย25 บาทหรือทุกคนเคยลองกันหมดแล้วมีแต่เราที่ไม่เคย
เราอะไรคะ
หนูอะค่ะ
ใช่ค่ะหนูว่าไม่เคย
เพราะพี่ฟุกเคยแล้วเหรอคะ
เคยทุกรสแล้วของหนู
จริงเหรอ
อืม
ได้ยินเสียงปะ คือน้ำแข็งกรอบกรอบกรอบเลยอะ อร่อย25 บาทเองคุ้มค่าเวอร์เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อไปกันดีกว่าค่ะว่าเราจะได้กินสีเขียวกี่บาท ฟรี แต่ว่าเลือกอะไรก็ได้เหรอ
คือว่ากินอะไรก็ได้ใช่
เฮ้ยแล้วเราจะไม่ต้องจำกัดงบแล้วใช่ไหมทุกคนสีเขียวค่ะ
ใช่
โอ้โหยากแล้วขอเวลา3 ชั่วโมงนะเพราะว่ามีสีเขียวที่อยากกินเต็มไปหมดเลยอะ
งั้นถือกล้องเองนะคะ3 ชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ยไปหาสีเขียวที่เราอยากกินโดยที่ไม่นึกถึงราคากันค่ะ ในเมื่อให้กินอะไรก็ได้กี่บาทก็ได้นี่ค่ะ และชาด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 าลาเมงค่ะทุกคน
ไม่เขียวค่ะ
เขียว
ไม่เขียว
เขียว
ไม่เขียวเธอจะมาใส่ผงเขียวแบบนี้ไม่ได้แบบเดิมไม่ได้แล้วนะ
ไม่มีหรอกใครจะมาใส่ผงเขียว
พูด เดี๋ยว หยุด
ว้าวหมูเขียวอีกแล้ว
อะไรอ่ะไม่ให้ใส่ผงเขียวก็ไม่ใส่ผงเขียว
ก็ไม่ได้ใส่ผงมันเป็นน้ำพกมา2 อัน
โอ้โห คือมันจะอยากกินมันจะต้องกินให้ได้เลยใช่ไหมราเมงเนี่ย
เปล่าเลยไม่ได้ตั้งใจมันมีผงนี้ติดอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว
คนเรามันจะพกสีผสมอาหารไปเที่ยวทำไมวะ
แล้วไม่ใช่หมี่หยกนะคะทุกคนอันนี้เส้นราเมงล้วนๆเลยนะคะ
สมใจยัง
นี่ค่ะอันนี้น้ำเขียวไม่ได้ผสมนะคะ สีเขียวที่ถูกใจที่สุดในวันนี้ค่ะไม่จำกัดงบอยากกินอะไรก็ได้ไม่เขียวเราก็ทำให้เขียวได้ไม่ได้โกงเลยค่ะเนี่ยไม่มีกติกาเลยตั้งแต่แรก
ก็ฉันไม่รู้ว่าเธอจะเล่นมุกนี้ไงฉันก็อุตส่าห์สั่นว่าโอเคห้ามใช้ผงสีเขียวต่ออ้าวยังมีเป็นน้ำมาอีกใครจะไปคิด
น้ำอันนี้นะคะเป็นน้ำมัทฉะโซดาค่ะทุกคนเคยกินปะ
ไม่เคย
ชาเขียวโซดาแปลกมากนะแต่เขามีขายจริงๆเนี่ย
อืม
โซดาชาเขียวทุกคน
โซดาแล้วก็เป็นชาเขียว
ใช่ค่ะคือกลิ่นชาเขียวแต่เป็นรสเปรี้ยวซ่า
อืม
งงไหม
ไม่งง
นั่นแหละค่ะรสชาตินี้เลย ไม่มีอะไรงงเท่าราเมงชาเขียวอีกแล้ว
ไม่ค่ะไม่มีอะไรงงเท่าการที่พกอันนี้มาแล้วก็ออกมาหาอะไรกิน
ไม่ได้ขี้โกงนะคะทุกคนอันเนี้ยเรื่องจริงนี่โอ้โห
มันผ่านการคิดมาจากบ้านแล้วฉันรู้
ไม่ได้คิดมันอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วจริงๆ
คือถ้าไปกินพิซซ่าไม่ราดแย่เลยเหรอ
เอาได้ปะล่ะ
ไม่
ต่อไปหนูไปร้านต่อไปเลยได้ไหมเรามากินหมูเขียวกันดีกว่าค่ะทุกคนนี่
ไม่ได้
หมูเขียวน่ากินไหม
ทงคัตสึไม่น่ากินเลยเหมือนหมู
ทำไมอ่ะ
พูดแล้วก็เดี๋ยวจะไม่กล้ากินอีกเหมือนหมูเน่าอ่ะ
แต่เหมือนจริงนะคะแต่อร่อย
A few minutes later.
ฟินมากเลยค่ะทุกคนเป็นการกินสีเขียวอันนี้พอละไม่เอาละไม่สุ่มแล้วค่ะทุกคน ถ้าได้ฟรีอย่างนี้แต่แรกก็จบแล้ว
มันจะไม่สนุกอ่ะ
ที่ผ่านมาก็สนุกมาตลอดนะขนาดกินราเมงชาเขียวอันนี้ยังสนุกเลยค่ะ อึ้งเวลา เหนือความคาดหมายไหมคะ
ว่าแล้วว่าทำไมวันนี้มันใส่กางเกงแบบว่ามีกระเป๋าหลายช่อง
อ่ะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะคะคือกระเป๋าเราอ่ะใบแค่นี้ มันใส่อะไรไม่ได้แต่ทุกคนดูกับกางเกงเรา
อืมเห็นปะล่ะ
1 2 3 4 5 6และสีผสมอาหารอยู่ตรงนี้
จบ ทำอะไรอ่ะ โอเคไหนๆก็ซื้อมาแล้วเนาะก็ใช้ให้คุ้ม
ยังเหลือกระเป๋าอีกตั้งหลายอันมีอะไรสีเขียวให้หนูกลับบ้านอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วเหรอคะ ไปแล้วค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะและถ้าอยากให้เรากินสีต่อไปและสุ่มราคาแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้นะคะว่าสีต่อไปสีอะไรดี แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสีต่อไปสีอะไรดีนะจะมีใครอยากให้เราทำสีต่อไปไหม
ห้ามโกงอ่ะเขาก็อยากให้ทำหมดแหละ
นี่ก็ไม่มีกติกาตั้งแต่แรกนี่นะ
ให้จริงจะเติมอีกเหรอพอแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย